สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับเบียร์อีกแล้วนะคะ ที่ถนนสุขุมวิท105 ซอยลาซาล 87 เต็นท์รถเพอร์เฟคคาร์ที่นำรถดีๆ คัดสรรคุณภาพเกรด A มาให้ลูกค้าดูทุกวันนะคะ วันนี้เบียร์จะขออนุญาตมารีวิวในส่วนของตัวรถเก๋งแบรนด์ Honda กันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าใครก็ชื่นชอบในดีไซน์ของตัว HONDA City หลายๆ คนคงจะถูกใจแล้วก็เล็งอยู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรีวิวเนี่ยรบกวนลูกค้ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในส่วนของตัวรถดีๆ ที่ทางทีมงานของเราเนี่ยนำมาให้ดูทุกวันนะคะ วันนี้มาดูในส่วนของตัวแบรนด์ Honda กันบ้างค่ะ ตัวนี้เป็น HONDA City นะคะ ตัวเครื่องยนต์เป็น 1.5 รุ่น SV นะคะ ตัวนี้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 117 แรงม้าเลยสำหรับคันนี้ค่ะ ด้านหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบ LED นะคะ เป็นมีในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยเป็น LED เช่นกันนะคะ พร้อมด้วยไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัว HONDA City คันนี้ค่ะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด 2 จุดนะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเขาออกแบบมาดีไซน์ได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงามแล้วก็โฉบเฉี่ยวค่ะ ตัวนี้เป็นกันชนหน้า ขอบโครเมียมนะคะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียม แล้วก็พร้อมด้วยโลโก้ Honda ตัว H ใหญ่ๆแบบนี้เลย เรียกได้ว่าด้านหน้าออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงามแล้วก็น่าใช้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างค่ะว่าด้านข้างของเขาเนี่ยจะออกแบบมาได้สวยงามขนาดไหนค่ะ ถัดมาในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ ตัวนี้ระบบขับเคลื่อนแบบ 2 ล้อนะ ระบบเบรกด้านล่างเป็นดิสเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะคะ ตัวนี้มีในส่วนของระบบเบรก ABS มาให้ค่ะ ใส่ในเรื่องของตัวระบบ EBD กระจายแรงเบรกมาให้พร้อมด้วยระบบ VSC ควบคุมการทรงตัวเขาก็ใส่เข้ามาให้ด้วย พร้อมด้วยระบบออกตัวบนทางลาดชันตัวนี้ก็มีมานะคะ แม็กตัวนี้เป็นแม็กแบบ two-tone ค่ะ ขอบ 16 จาก Honda นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ ดัดแปลงแม็กใดๆมานะ แม็กยังเป็นแม็กเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ ตัวกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวมาให้ด้วยสำหรับตัวกระจกมองข้างของเขา พร้อมด้วยในส่วนของตัวมือเปิดประตูเป็นโครเมียมค่ะ มีในส่วนของตัวปุ่ม Smart Keyless มาให้ด้วยสำหรับตัวมือเปิดของเขาค่ะ สามารถปลดล็อกแล้วก็กดล็อกที่ประตูได้เลยนะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างค่ะ ตัวนี้ด้านท้ายตัวนี้เริ่มจากด้านบนก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเสาอากาศแบบ shark fin นะคะ เป็นแบบครีบฉลามนั่นเองนะ มาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยค่ะ ด้าน ไฟท้ายออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะดูโฉบเฉี่ยวค่ะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็มีคิ้วโครเมียมด้านท้ายมาให้ด้วย มันจะเสริมในเรื่องของการมองเห็นเวลากลางค่ำกลางคืนนั่นเองทำให้เพื่อนร่วมถนนเนี่ยมองเห็นรถเราได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองนะคะ ด้านหลังตัวนี้เซ็นเซอร์มีมาให้ทั้งหมด 4 จุดค่ะ ไฟตัดหมอกหลังเป็น LED นะคะสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างค่ะว่าห้องโดยสารของเขาเนี่ยจะให้ลูกเล่นแล้วก็ออปชันอะไรมาบ้างค่ะ ไปดูกันค่ะ มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารคันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ Push Start นะคะ มีปุ่ม Engine Start มาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ หน้าจอทัชสกรีนค่ะ รองรับในส่วนของ FM AM USB ได้นะคะ AUX ได้แล้วก็พร้อมด้วยเชื่อมต่อระบบของตัว Bluetooth ได้ด้วยสำหรับคันนี้ค่ะ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ ให้มาในส่วนของตัวปรับแรงลมแล้วก็อุณหภูมิ ระบบหมุนเวียนอากาศภายนอกภายในตัวรถมาให้ค่ะ พร้อมด้วยระบบไล่ฝ้าหน้าฝ้าหลังเขาก็ใส่เข้ามาให้ค่ะสำหรับตัวระบบแอร์ของเขา พวงมาลัยตัวนี้เป็นแบบ 3 ก้านค่ะ ออกอารมณ์ค่อนข้างที่จะสปอร์ตค่ะ มีปุ่มควบคุมเรื่องเสียงบนพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ด้านซ้ายจะควบคุมในเรื่องของตัวมัลติมีเดียต่างๆ ค่ะ ส่วนในส่วนของตัวด้านขวานี่จะควบคุมในส่วนของตัวรอบวัดต่างๆนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยระบบ Cruise Control นะคะ ตัวนี้จะมีระบบ Cruise Control ตั้งล็อกความเร็วให้ด้วยนะสำหรับคันนี้ค่ะ แอร์แบ็กคันนี้มีมาให้คู่หน้านะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวแผงคอนโซลค่ะ ออกแบบดีไซน์มาได้ค่อนข้างที่จะออกอารมณ์สปอร์ตค่ะ คุมโทนมาให้เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเทาเข้มนะคะสำหรับตัวแผงคอนโซลของเขาค่ะ ระบบเกียร์เป็น CVT นะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้มามีในส่วนของตัวโหมดสปอร์ตให้ด้วยลูกค้าสามารถ shift เกียร์ได้ที่หัวเกียร์หรือไม่ก็ตัวปุ่ม paddle shift ตรงใต้พวงมาลัยตรงนี้ได้เลยสำหรับใครที่ชอบอารมณ์สปอร์ตนะคะ ตัวนี้ก็ให้ paddle shift มาด้วยนะ หัวเกียร์ shift ไม่ได้โอเค หัวเกียร์ shift ไม่ได้นะคะ มีปุ่ม paddle shift ให้อย่างเดียว แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะ เพราะว่าในส่วนของตัว paddle shift เนี่ยในรถเก๋งเนี่ยก็หายากนะที่จะใส่เข้ามาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบปัดน้ำฝนค่ะ สามารถตั้งหน่วงเวลาได้ แล้วก็ไฟหน้ายังเปิดปิดแบบธรรมดาอยู่ค่ะ ไม่ได้ให้ออโต้มานะสำหรับรุ่นนี้ ปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออกของเขาก็จะแปลกๆหน่อยนะ ตัวนี้จะอยู่ตรงใต้พวงมาลัยนะ ปกติเราจะเห็นอยู่ตรงตัวปุ่มควบคุมมัลติมีเดียตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะออกอารมณ์แบบดีไซน์เก๋ๆไม่เหมือนใครนะ กดจากด้านล่างได้เลยนะคะ กดง่ายมากเลยนะคะ ก็สะดวกไปอีกแบบหนึ่งสำหรับปุ่มรับสายโทรเข้าโทรออกของเขานะคะสำหรับคันนี้ รถคันนี้เป็นปี 2017 นะ แต่ว่าสภาพค่อนข้างที่จะโอเคมากค่ะสำหรับคันนี้สภาพใหม่มากสำหรับตัว Honda City ม่านบังแดดมีกระจกมาให้นะคะ ตัวนี้มีให้สองข้างเลยนะคะ ไม่ต้องแย่งกันนะ กระจกมองหลังตัดลดแสงให้แบบแมนนวลนะคะ ตัวนี้แล้วก็ในส่วนของตัว กระจก ขึ้นลงออโต้ทั้ง 4 บานนะคะ แต่จะเป็นสัมผัสเดียวเฉพาะฝั่งคนขับนะสำหรับตัวกระจกของเขา รวมไปถึงในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับพับไฟฟ้าได้ ตัวนี้จะมีปุ่ม Eco Mode มาให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของความประหยัดก็กด Eco ได้เลยนะคะ ตัวนี้ระบบป้องกันการลื่นไถลเขาก็ใส่เข้ามาให้ค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ เรียกได้ว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างที่น่าใช้ตัวออปชันก็ให้มาไม่ได้น่าเกลียดนะคะ ในส่วนของตัว Honda City ตัวนี้ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้เข็มขัดนิรภัยดึงกลับเองแบบผ่อนแรงได้ด้วย เบาะหนังสภาพแดงค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบทุกจุดค่ะ ไม่มีรอยฉีกขาดหรือว่าชำรุดใดๆนะคะ ในส่วนของตัวเบาะของเขา รวมไปถึงตัวฝ้าเพดานด้านบนตัวนี้ก็ยังสะอาดนะคะ ตัวนี้ไม่มีรอยชำรุดหรือว่าไม่เป็นขนเลยนะ บอกได้เลยว่าคันนี้ใครได้ไปนี่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆสำหรับในส่วนของตัว Honda City เครื่องยนต์ 1.5 ตัว SV คันนี้นะคะ เราไปดูในส่วนของตัวภายใน ห้องเครื่องกันบ้างค่ะว่าตัวห้องเครื่องของเขาเนี่ยสภาพจะเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเบียร์ firm ให้ว่าตัวภายในห้องโดยสารแล้วก็ตัวภายนอกรถเนี่ยไม่มีรอยชำรุดเลยนะคะ พร้อมใช้งานทุกจุด เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันบ้างค่ะ ถัดมาในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเบียร์สำรวจให้ทีละจุดเลยนะว่าตัวห้องเครื่องของเขาเนี่ยสภาพเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มจากน็อตฝากระโปรงด้านในกันก่อนเลยค่ะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องค่ะ ตัวนี้น็อตยังน็อตเดิมทุกอย่างนะคะ สีน็อตไม่ถลอกเหลี่ยมน็อตยังครบๆนะจ๊ะไม่เคยโดนไขหรือว่าโดนถอดโดนขยับมานะคะสำหรับตัวนี้ไล่มากันจนถึงคานหน้าค่ะ คานหน้าก็ยังคานเดิมทุกอย่างมาจากโรงงานทุกจุดนะคะ ในส่วนของตัวรอย mark สีจาก QC จากโรงงานก็ยังอยู่นะคะสำหรับคันนี้ น้ำมันเครื่องไม่เยิ้มนะคะ แบตเตอรี่ก็ยังใช้งานได้ค่อนข้างดีอยู่ค่ะ รวมไปถึงด้านบนฉนวนกันความร้อนตัวนี้ยังสมบูรณ์แบบนะคะ มีตัวบาร์โค้ดมาจากโรงงานให้ด้วย แล้วก็พร้อมด้วยในส่วนของตัวสติกเกอร์มอกด้านบนก็ยังอยู่นะคะสำหรับตัวนี้ confirm ว่ารถยังเดิมๆมาจากโรงงานค่ะ โครงสร้างหลักยังเป็นโครงสร้างเดิม รถไม่เคยมีการโดนชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้มาแน่นอน เพราะว่าที่ Perfectcar ของเราเนี่ยรับประกันในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วม กับกอไม้เราไม่เอามาขายนะคะ วันรับรถเรามีใบสคบคุ้มครองให้กับลูกค้า แล้วก็ใบ warranty ให้ด้วยนะ โอเคค่ะ สภาพห้องเครื่องค่อนข้างที่จะดูดีไม่แพ้ภายนอก แล้วก็ภายในห้องโดยสารเลยเดี๋ยวเบียร์จะพาไปสรุปราคาให้ค่ะว่าราคาคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ไปดูราคาค่ะ หลังจากที่เราได้ดูสภาพโดยรวมของรถคันนี้แล้วเนี่ยสภาพโดยรวมเนี่ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากๆสำหรับตัว Honda City คันนี้ค่ะ ตัวรถเป็นสีเทาดำนะคะ สีสวยมาก ย้ำให้อีกรอบหนึ่งรถเป็นปี 2017 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 กำลังแรงม้าอยู่ที่ 117 แรงม้านะคะ ตัว Honda City 1.5 SV นะคะ ราคาอยู่แค่ 467,000 บาทนะคะ ยังไม่รวมในส่วนของโปรโมชั่น top up จากเรานะคะ จองเท่าไหร่ลดเท่านั้น วันนี้เรามีโปรโมชั่นจองได้ถึง 30,000 บาทเลย คุณรับทันทีส่วนลด 30,000 บาทจาก Perfectcar ของเราค่ะ และที่สำคัญนะ ใครที่ดูช่องทางออนไลน์อยู่นะคะ จองเท่าไหร่ลดคืนไปเลย 10 เท่านะคะสำหรับลูกค้าออนไลน์ของเรานะ สูงสุดคันนี้เปิดจองได้ถึง 3,000 บาท คุณรับทันที 30,000 บาทจากเรานะคะ ที่สำคัญออกรถโปรโมชั่นนะคะ 100 บาทฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอน ค่าดำเนินการต่างๆ เราไม่เก็บนะคะ แล้วก็ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับลูกค้าอีกด้วย 1 ปีเต็มๆเลย รวมไปถึงในส่วนของรับประกันสูงสุด 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตร เราก็มีให้ค่ะ วันรับรถเรามีในส่วนของบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ 29 รายการให้กับลูกค้าด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะเดินทางเข้ามาดูรถเนี่ย สามารถเดินทางมาได้นะคะ ถนนสุขุมวิท 105 ซอยลาซาล 87 หรือจะโทรมาที่แคปชั่นด้านล่างเลยก็ได้นะคะ ทีมงานใส่เบอร์โทรไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ใครที่ดูคลิปอยู่ฝากรบกวนอีกรอบนึงค่ะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วย อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในส่วนของตัวโปรโมชั่นดีๆ แล้วก็รถสวยๆ ที่เบียร์และทีมงานนำมาอัปเดตให้ดูทุกวันค่ะ วันนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกับเบียร์ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ